สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TO TEE Channel นะครับมื้อนี้นะครับอ่าหลังจากที่มีฝนตกอ่าช่วงประมาณอ่าเช้าๆถึงอ่าค่ำๆเลยแหละครับพี่น้องช่วงแรกๆนะครับมื้อนี้นะครับอ่าทำความสะอาดให้ตั๊กแตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เฮาปล่อยเพิ่นกินอาหารอยู่มาหลายมื้อนะครับมื้อนี้นะครับทำความสะอาดเก็บขี้เก็บเศษหญ้าออกไม่เบิดเลยครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีพายุเข้านะครับอ่ารู้สึกว่าตั๊กแตนของเฮานะครับที่มีความชื้นแล้วก็เกิดให้ตั๊กแตนเฮาอ่า อ่าดินอ่าขี้เปียกหรือว่า คอกเพิ่นอาจสิซุ่มๆจักหน่อยนะครับมื้อนี้เราทำความสะอาดให้เพิ่นสะอาดอยู่ตลอดเวลาแหละครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับมื้อนี้ผมได้ทำการเติมหญ้า อ่าสดๆให้เพิ่นใหม่นะครับ หลังจากที่ เราปล่อยเพิ่นกินอาหารอยู่ อ่าเบิดมื้อนะครับมื้อนี้ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนหญ้าให้เพิ่นใหม่เป็นหญ้าสดๆนะครับ ที่เราได้ทำการเอามาไว้นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งตั๊กแตนของเราครับผมมื้อนี้ก็ รู้สึกว่าก็จะบ่หาวบ่บินนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่มีแสงแดดครับพี่น้องอ่าตั๊กแตนของเราครับ ตอนนี้ยังบ่ยังบ่ทันได้บินนะครับพี่น้องกำลังมีปีกกำลังใส่ปีก กำลังมีเสียกักนะครับ พี่น้องนะครับ สังเกตได้ว่าตั๊กแตนเฮามื้อนี้บ่มีแสงแดดแล้วครับ พี่น้องนี่ อาจจะกินอาหารอ่ากินได้เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะ บ่หาวคือทุกที่เทื่อที่มีแสงแดดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ นี่คือการที่ผมได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับตั๊กแตนของเฮานะครับ กำลังไต่ขึ้นมากินอาหารนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับ วิธีการนะครับ ผมก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่า หลายๆมื้อนะครับ ผมบ่ได้มาทำความสะอาดนะครับ สาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเฮาปล่อยเพิ่นขี้เพิ่นทับถมกันหลายนะครับ เกิดความชื้นเกิด เชื้อโรคเกิดทับถมกันหลายมื้อครับให้ตั๊กแตนเฮาอาจจะตายง่ายนะครับ พี่น้องนะครับขอควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาพยายามเก็บ เศษอาหารเก็บขี้เพิ่นดูๆนะครับ พี่น้องอย่าให้เพิ่น กองกันหรือว่าทับถมกันหลายมื้อนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนเฮาอาจจะตายหรือว่าบ่ใหญ่ได้ง่ายครับพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดให้คอกเพิ่นสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับ พี่น้องก็ เก็บ ขี้เก็บหยังออกเลยครับพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดให้คอกเพิ่นสะอาดและเฮ็ดแห้งๆเลยครับพี่น้องเฮ็ดให้คอกเพิ่นบ่มีความชื้น เฮ็ดให้เศษอาหารเพิ่นบ่ทับถมกันหลายนะครับแล้วก็ ตั๊กแตนของเฮาก็สิเจริญอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็ ลงมาเบิ่งตั๊กแตนแล้วก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ พี่น้องนี่คือตั๊กแตนที่เฮา ได้เพาะเลี้ยงไว้ประมาณไข่ก็สามขีดนะครับ พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งกะตัวเพิ่นก็รู้สึกว่า อ่าอาจสิบางๆแน่นึงเพราะว่าคอกเฮามันใหญ่ครับพี่น้องนะครับก็มีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า รู้สึกว่าตั๊กแตนเฮาก็ เจริญอาหารได้ดีอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า อ่าเลี้ยวเบิ่งก็รู้สึกว่าหลายอยู่ครับพี่น้องก็กินอาหารได้เรื่อยๆครับมื้อนี้นะครับ หลังจากที่ว่ามีฝนตกนะครับ นะครับ มีฝนตกแล้วก็เฮ็ดให้ตั๊กแตนเฮา อาจจะบ่มีแสงแดดนะครับมื้อนี้ก็ไล่รับแสงแดดจากผ้าก็มีแสงแดดส่องลงมาเล็กน้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วครับอยากได้ไข่ตั๊กแตนหรือว่าอยากได้มุ้งลวดตาสามสิบสองนะครับเราก็สามารถจัดส่งหรือว่าโทรมาสอบถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผม จะเอาเบอร์ติดต่อเบอร์โทรไว้ด้านล่างในใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปหน้า สิมาไทยพี่น้องเบิ่งหยังก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีครับ